สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะ Forex Forecast นะคะ คลิปนี้สนับสนุนโดย MEM Capital Partner ค่ะ มาดูกันดีกว่าว่าสัปดาห์นี้เราจะต้องให้ความสนใจกับอะไรบ้างนะคะ เรามาติดตามข่าวแรกค่ะ ข่าวแรกก็คือการคลายล็อกดาวน์ค่ะ การคลายล็อกดาวน์ยังมีความเสี่ยงแม้ว่าภาพรวมการระบาดโควิด สิบเก้า จะเริ่มดีขึ้นนะคะ แล้วก็มันสร้างความหวังให้กับเศรษฐกิจที่จะฟื้นตัว แต่ว่าก็ต้องระวังค่ะ แนะนำเนาะสำหรับผู้ที่ลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงในระยะกลางหรือระยะยาวเนี่ยอาจจะต้องรอไปก่อนหรือว่าดูความชัดเจนมากกว่านี้ก่อนนะคะสำหรับโควิด สิบเก้า เนาะต้องติดตามวันต่อวันเลยแหละ ต่อไปค่ะอีกอันนึงที่คุณจะต้องให้ความสนใจหลังจากนี้ก็คือการแถลงนโยบายการเงินของเฟดในสัปดาห์ที่ผ่านมาใช่ไหมคะที่ประธานเฟดบอกว่าจะไม่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยแต่ว่ายังจะดำเนิน คิว อี ต่อไป ซึ่งก็ขัดแย้งกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่บอกว่าเอ้ยอยากให้ เฟดเนี่ยปรับลดอัตราดอกเบี้ยอยู่ในระดับติดลบเนาะซึ่งเฟดเองก็บอกว่าการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในครั้งนี้อีกครั้งเนี่ยควรจะพึ่งนโยบายการคลังในด้านของภาษีแล้วก็การใช้จ่ายของภาครัฐค่ะ อันนี้เราต้องมาดูแหละว่าสภาคองเกรสควรจะมีบทบาทมากขึ้นอย่างไรนะคะ อันนี้ก็ต้องติดตามเนาะ เพราะว่าข่าวนี้เนี่ยมันจะส่งผลกับตลาดหุ้นอย่างชัดเจนเลยนะคะสำหรับข่าวนี้ หลายสัปดาห์ใช่ไหมคะก็วิเคราะห์ฝั่งอเมริกาให้ฟังเรื่อยๆเนาะ สัปดาห์นี้จะมาวิเคราะห์ฝั่งยุโรปกับ ยู เค ให้ฟังกันว่ามีแนวโน้มเป็นยังไง มาดูภาพด้านหลังนะคะ ภาพด้านหลังเป็นภาพของ การคาดการณ์ จี ดี พี ปี สองพันยี่สิบ โดย ไอ เอ็ม เอฟ นะคะ ก็จะเห็นว่าฝั่งกลุ่มประเทศเศรษฐกิจพัฒนาแล้วหรือว่าเศรษฐกิจขนาดใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐ ยูโรแอเรีย คือเยอรมนี ฝรั่งเศส อิตาลี สเปน ญี่ปุ่น ยู เค แคนาดา นะคะ จะเห็นว่าในปี สองพันยี่สิบ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยคาดการณ์ว่าติดลบอย่างหนักเลยนะคะ โดยเฉลี่ยก็ประมาณติดลบหก ซึ่งจริงๆแล้วมันเยอะกว่านั้นนะ จะเห็นว่าสหรัฐเนี่ยติดลบ ห้าจุดเก้า ในปีนี้นะคะ ทั้งปีเนาะ ส่วนเยอรมันเนี่ยลบเจ็ด ฝรั่งเศสลบ เจ็ดจุดสอง อิตาลีหนักเลยค่ะ ลบ เก้าจุดหนึ่ง สเปนลบแปด ญี่ปุ่นลบ ห้าจุดสอง ยู เค ลบ หกจุดห้า และแคนาดาลบ หกจุดสอง ซึ่งหนักมากนะคะ ทีนี้เรามาโฟกัสที่แถบสีส้มนี้ ทำไมยูโรหรือว่าสหภาพยุโรป จี ดี พี ถึงได้ติดลบหนักขนาดนั้น ซึ่งเราต้องย้อนไปก่อนนะว่าหนึ่ง ก่อนหน้านั้นเขามี Brexit ใช่ไหมคะ แล้วก็มีวิกฤตการเงินต่างๆที่เขาเกิดก่อนหน้านี้แล้ว อีกทั้งประชากรเขาก็เป็นประชากรสูงวัยเนาะ อันนี้ยกแรกนะ ทีนี้มาเจอก๊อกสองก็คือก๊อกของโควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า คุณจะเห็นว่าเหล่าตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิต ท็อป สิบ เนี่ยเป็นยุโรปนะ แต่ฝั่งสหรัฐเองก็ต้องระวังไม่น้อยค่ะ เพราะว่าตัวเลขล่าสุดเนี่ยผู้ติดเชื้อรวมคือ หนึ่งล้านสี่แสน กว่าๆไปแล้ว แล้วก็ผู้เสียชีวิตก็ แปดหมื่นแปดพัน รายอ่ะ คือเยอะกว่าจำนวนผู้ติดเชื้อของจีนไปแล้วอ่ะ ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าการปลดล็อกดาวน์ในบางรัฐของสหรัฐอเมริกาเนี่ย ก็อยากให้ทำแบบค่อยเป็นค่อยไปเนาะเพราะว่าถ้ามันเกิดล็อกดาวน์รอบสองเนี่ย ไม่อยากจะพูดเลยว่าเศรษฐกิจจะตกต่ำไปมากแค่ไหนนะคะ อันนี้ก็เป็นที่มาว่าทำไมภาพรวม ไอ เอ็ม เอฟ ถึงมองว่า จี ดี พี ของปี สองพันยี่สิบ นี้ฝั่งยุโรปถึงปรับลดลงได้ขนาดนั้นนะ จากเมื่อกี้เนี่ยเราจะเห็นแล้วแหละว่าจำนวนผู้ติดเชื้อฝั่งยุโรปก็เยอะใช่ไหมคะ ไหนจะมีปัญหาก่อนหน้านี้ใช่ไหม ที่เป็นเรื่องของวิกฤตการเงินของเขาใช่ไหมคะ แล้วก็ยังมี Brexit อีก แล้วก็มาเจอโควิดอีก พอเจอแบบนี้ปุ๊บ เรามาดูกันดีกว่าว่าฐานะการคลังของ อี ยู เนี่ยเป็นยังไง อันนี้เป็นกราฟของงบประมาณการคลังเมื่อเทียบกับ จี ดี พี นะคะ เวลา อี ยู เขารวมเนี่ยเขารวม สิบเก้า ประเทศใช่ไหม เขาก็มีกฎหมายว่าเออถ้าเวลาขาดดุลงบการคลังอย่าไปเกิน สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับ จี ดี พี แต่ตอนนี้เห็นไหมคะว่าตัวเลข ทะลุไปแล้ว พอเศรษฐกิจขาดดุลเยอะเนี่ยก็เป็นในทิศทางที่มันไม่ค่อยดีค่ะ ค่อนข้างอ่อนแอนะคะ อีกอันนึงก็คือหนี้สาธารณะของ อี ยู เมื่อเทียบกับ จี ดี พี ก็จะเห็นว่าตัวเลขเนี่ยมีทิศทางที่จะปรับขึ้นเรื่อยๆเนาะ จากกราฟสองอันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงบประมาณหรือว่าหนี้สาธารณะเนี่ยทั้งสองกราฟเนี่ยบอกเราเลยว่าฐานะทางการคลังแล้วก็สภาพเศรษฐกิจของเขาเนี่ย มีทิศทางที่จะอ่อนแอลงเรื่อยๆนะคะ พอภาพรวมเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะก็รู้แหละว่าสกุลเงินยูโรจะอ่อนค่าหรือแข็งค่าในช่วงนี้เนาะ เมื่อกี้พูดไปที่กลุ่ม อี ยู กันแล้ว มาดูฝั่ง ยู เค กันต่อดีกว่าค่ะ ฝั่ง ยู เค เนี่ยนะคะ โอ้โห จี ดี พี ของเขาเนี่ยไปไกลเลยค่ะ กว่าที่คาดการเอาไว้เยอะมากนะคะ รายเดือนของเขาติดลบไปที่ ห้าจุดแปด นะ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ รายเดือนนะ ติดลบขนาดนี้เนี่ย ติดลบแบบไหน ติดลบตั้งแต่มีการบันทึกสถิติ จี ดี พี รายเดือนมาไม่เคยลบขนาดนี้ นี่คือครั้งแรก ก็บอกเลยนะว่า ตัวอังกฤษเนี่ยเจอสองเด้ง เด้งแรกคือ Brexit นะ เด้งสองคือ COVID ก็หนักเลยเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือรายไตรมาส รายไตรมาสก็ติดลบเอาเรื่องเหมือนกันค่ะ ลบ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เลยทำให้ภาพรวมเศรษฐกิจของ ยู เค เนี่ยปรับลดลงอย่างชัดเจนเลยนะคะพอเราเห็นตัวเลข จี ดี พี ติดลบแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวธนาคารกลางของอังกฤษเองก็ออกมาบอกว่าจริงๆแล้วในไตรมาสที่สองของอังกฤษเนี่ยมีแนวโน้มที่ จี ดี พี จะติดลบไปที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ว้าว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะมากนะคะ ถ้าหากว่า จี ดี พี เนี่ยติดลบสองไตรมาสติดเนี่ยมันจะบ่งบอกเลยว่ามันจะเป็น technical recession หรือว่าภาวะเศรษฐกิจถดถอยในเชิงเทคนิคนะ ถ้าแบบนั้นเนี่ยมันจะทำให้เศรษฐกิจของอ่อนแอลงไปเรื่อยๆ ซึ่งอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนาะ ตัวอังกฤษเองก็เจอสองเด้ง เด้งแรกคือ Brexit เด้งสองก็คือโควิดนะ เจอไปสองอันนี้ก็หนักอยู่เหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่งตัวประเทศอังกฤษเองก็มีทั้งผู้ติดเชื้อสะสมและผู้เสียชีวิตเนี่ยติดท็อป สิบ ของโลก มันเลยเป็นอะไรที่เป็นด้านลบไปในฝั่งอังกฤษซะเยอะนะคะ นี่แหละก็เป็นเหตุผลเนาะ แต่อังกฤษเองตัวแบงก์ตัวธนาคารกลางของอังกฤษเองก็บอกว่าแต่ถ้าหากว่าโควิดมันจบเนี่ยประเทศของเขาก็จะฟื้นตัวอย่างรวดเร็วเหมือนกัน อันนี้เราก็ต้องมาติดตามกันแหละว่า ขอให้มีข่าวดีเร็วๆเถอะ เพราะว่าการที่เศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ยมันถดถอยลักษณะนี้เนี่ยกิจกรรมทางเศรษฐกิจอะไรต่างๆมันก็ชะงักลงใช่ไหมคะ เอาละตอนนี้เนี่ยคุณก็รู้แล้วแหละเนาะว่าสกุลเงินปอนด์จะอ่อนค่าหรือแข็งค่าในช่วงนี้ค่ะ เรามาดูข่าวในสัปดาห์นี้กันดีกว่าว่ามีตัวเลขไหนที่จะต้องจับตาดูบ้างนะคะ วันจันทร์จะมีข่าว จี ดี พี ของญี่ปุ่นนะคะ จะทำให้สกุลเงินเยนผันผวนได้นะคะ ต่อไปค่ะวันอังคารนะคะ วันอังคารก็จะมีตัวเลข Climate Change ของ ยู เค ค่ะ แล้วก็มีตัวเลข ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของ เยอรมนี แล้วก็ใบ ขออนุญาตสร้างบ้านของ ยู เอส นะคะ อันนี้ของวันอังคาร แล้วก็วันพุธก็เป็นตัวเลขเงินเฟ้อค่ะของ ยู เค อี ยู แล้วก็แคนาดานะคะ ส่วนวันพฤหัสเป็น Manufacturing พี เอ็ม ไอ กับยอดขายบ้านมือสองเนาะ ของ ยู เอส ค่ะ แล้วก็วันศุกร์วันศุกร์มี Manufacturing พี เอ็ม ไอ ของเยอรมนีนะคะ ภาคการผลิต แล้วก็วันศุกร์ยังจะมีข่าวอีกอันนึงเนาะที่มีการประชุม เอ็น พี เอส ของประเทศจีนนะที่จะมาคาดการณ์ว่า จี ดี พี ของ ปี สองพันยี่สิบ จะปรับขึ้นหรือปรับลงนะคะ ก็มาติดตามเพราะมันจะส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้นทองคำแล้วก็น้ำมันค่ะ มาดูคู่เงินที่น่าสนใจประจำสัปดาห์นะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูคู่เงินเนาะมาดูดัชนี ยู เอส Dollar Index กันก่อน ยังมีทิศทางที่ปรับขึ้นต่อนะคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเอง แล้วก็สัปดาห์นี้มองว่าน่าจะปรับขึ้นต่อแหละ ราคาน่าจะไปแตะที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง หรือ หนึ่งศูนย์สอง เมื่อไปแตะตรงนี้ก็จะมีการเทขายทำกำไรช่วงหนึ่งก่อน แล้วก็ซื้อขึ้นไปอีกครั้งนะคะ เลยมองว่าภาพรวมของ ยู เอส ยังเป็นแนวโน้มที่ยังไปได้ต่อเนาะ แล้วก็อย่างที่บอก Safe Haven เนาะ ยู เอส ดอลลาร์ยังเป็น Safe Haven นะคะ ซึ่งอนาคตเราไม่รู้แต่ปัจจุบัน ยู เอส ดอลลาร์ยังเป็น Safe Haven นะ แล้วก็ทองคำก็ยังเป็น Safe Haven ทีนี้เรามาดูอันนี้อีกตัวทองคำเลย ราคาทองคำเนี่ย อันนี้เป็นกราฟ monthly แล้วนะ สัปดาห์ที่ผ่านมาราคาขึ้นไปแตะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ ปัจจัย สอง ปัจจัยหลักๆเลยค่ะ ที่ทำให้ราคาทองคำไปต่ออย่างต่อเนื่องนะ ก็คือ หนึ่ง ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจนะคะ ที่หลังจากที่ปลดล็อกดาวน์มาแล้วเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าเศรษฐกิจจะไปในทิศทางไหนฟื้นตัวได้รวดเร็วแค่ไหนตามที่คาดการณ์หรือเปล่าเนาะ แล้วก็ปัจจัยที่สองก็คือจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดเขาก็กลัวว่ามันจะมีการล็อกดาวน์รอบที่สอง หรือว่าจะมีการพบผู้ติดเชื้อใหม่ขึ้นมาในจำนวนที่ทวีคูณอันนี้เขาก็ระมัดระวังเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาเทรดทองคำเนี่ยมองว่ายังไงก็ต้องซื้อขึ้นนะคะ เหลือแค่ว่าจะซื้อขึ้นที่จังหวะไหนเท่านั้นเองนะคะ อันนี้สำหรับทองคำส่วนคู่เงินนะคะ อันนี้เป็นคู่ อี ยู ค่ะ มองว่าถ้าราคา ลงมาต่ำ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเจ็ด ลงมาได้เนี่ย เป้าหมายแรกก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์หกห้า นะคะ อันนี้สำหรับ อี ยู ค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นของ จี ยู จี ยู เนี่ยจะเห็นว่าราคาทะลุ หนึ่งจุดสองสอง ลงมาได้แล้ว และมองว่า target ต่อไปคือ หนึ่งจุดสอง เนาะ แล้วก็ target ล่างสุดเลยก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ห้า นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเทรดอย่างระมัดระวังเนาะ และคู่สุดท้ายนะคะ คู่สุดท้ายก็คือปอนด์เทียบ Japan ค่ะ ปอนด์เทียบ Japan จะเห็นว่าราคาทะลุ หนึ่งศูนย์สามจุดห้า ลงมาได้แล้วนะคะ เป้าหมายแรกก็คือ หนึ่งสองเจ็ดจุดแปด แล้วก็เป้าหมายถัดไป หนึ่งสองห้าจุดศูนย์ นะคะ แต่ว่าใครจะเทรด Japan เนาะ อย่าลืมวันนี้มีข่าว จี ดี พี ของญี่ปุ่นนะคะ อาจจะทำให้สกุลเงิน Japan เยนผันผวนเนาะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ สัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้คุณก็รู้แล้วแหละว่าสกุลเงินยูโรกับเงินปอนด์จะอ่อนค่าหรือแข็งค่าในช่วงนี้นะคะ และการเทรด Forex ทุกออเดอร์ต้องวางแผนทุกออเดอร์ต้องมี stop loss นะคะ อย่าลืมเนาะ ใครมีคำถาม คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ